ใน การพัฒนาของประเทศเรานะครับ ก็เป็นที่ น่ายินดีว่าเราได้ผ่านการ รับฟังเรื่องราวที่มีสาระมามากมายสามวันแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่สี่หรือเป็นสัปดาห์ที่สอง เรายังเหลืออีกสองสัปดาห์นะวันนี้ก็ หลังจากที่เราได้รับฟังในเรื่องของทางด้านภาพกว้าง มาตั้งแต่ในสัปดาห์แรกแล้วก็เมื่อวานก็ได้ฟังหมอทั้งหลายทั้งสี่หมอแล้วก็หมอระบบงานด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะทำให้พวกเรา ได้นำมาเป็นพื้นฐาน ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องของทางเรื่องรายสาขานะฮะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องการปฏิรูปทางด้านการเกษตร ที่ผม ได้รับเกียรติให้มาเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็มีวิทยากรผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวข้องกับการพัฒนาการเกษตรสามท่านนะครับท่านแรกที่อยู่ซ้ายมือผมดร.อภิชาติ พงษ์ศรีหดุลชัย ดร.อภิชาตินี่ก็ความจริงก็ทำงานมาด้วยกันนะฮะเป็นรุ่นพี่ผมสองปีนะครับเพราะฉะนั้นผมอายุหกสิบสามท่านก็บวกเอาไปกันแล้วกันนะครับ ดร.อภิชาติก็จบปริญญาตรีจากเกษตรแล้วก็ไปจบปริญญาโทจากอเมริกาจากเคนตักกี้แล้วก็ตอนจะเรียนปริญญาเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์ทางด้านสถิติก็ไปเรียนที่ไอโอวาที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวเลขเรื่องการพัฒนาการเกษตรมาโดยตลอด ก็อยู่กระทรวงเกษตรนะฮะตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเป็นอธิบดีก็มีทั้งเป็นเลขาเศรษฐกิจการเกษตรเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็น ผู้อำนวยการก็คืออธิบดีนะฮะเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานสินค้าเกษตร แล้วก็สุดท้ายตอนที่ตั้งกรมการข้าวก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและก็เป็นอธิบดีกรมการข้าวคนแรกเพราะฉะนั้นจะซักถามอะไรทางด้านการเกษตรก็อย่างน้อยเรามีตัวแทนภาครัฐนะครับ ท่านที่สอง ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับผมเรียกท่านว่าน้าประยงแต่จริงๆใครจะเรียกลุงประยงคุณตาประยงคุณปู่ประยงก็ได้เพราะตอนนี้ท่าน เจ็ดสิบสามแล้วนะครับดูเหมือนจะหกสิบกว่าๆนะแต่ตอนนี้เจ็ดสิบสามครับน้าประยงรณรงค์นี่ก็ ผมคิดว่าท่านอยู่ที่นครนะครับ จริงๆการศึกษาท่านเนี่ยไอ้ที่เป็นทางการจริงๆเนี่ยนิดเดียวนะป สี่ แต่ปริญญาบัตรที่มีผู้มอบให้นี่จำท่านบอกนับไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้นะปริญญากิตติมศักดิ์ที่ที่ได้มอบให้ท่านไปดูงานในต่างประเทศก็มากมายทั้งยุโรปทั้งเอเชีย แล้วก็ในเรื่องรางวัลนี่ก็ ไม่รู้นี่นี่นิดเดียวนะเนี่ยรางวัลคนดีศรีสังคมรางวัลผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมรางวัลบุคคลดีเด่นของชาติรางวัลปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน เร็วๆนี้เองนะปีห้าสองแต่รางวัลที่ได้มานานแล้วนะฮะและเป็นรางวัลที่คนไทยภาคภูมิใจก็คือรางวัลแม็กไซไซสาขาผู้นำชุมชนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเรื่องชุมชนเป็นยังไงนี่เราก็มีตัวแทนของภาคประชาชน ที่รู้เรื่องจริงๆนะครับ สุดท้ายนะฮะท่านบอกท่านรูปร่างค่อนข้างใหญ่ขอไปนั่งในโน้นถ้ามานั่งตรงนี้เดี๋ยวบังจอนะก็ คุณวิทูลนะฮะบางคนก็เรียกอาจารย์วิทูลนะฮะคุณวิทูลเลี่ยนจำรูญก็พวกเดียวกันเองนะฮะเพราะว่าก็เรียนจบที่เกษตรด้วยกันนะครับจบทางด้านปริญญาตรีทางวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเกษตรถ้าสมัยก่อนก็เรียกกสิกรรมและกโตบาลนะฮะทางด้านพืชไร่จากคณะเกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปัจจุบันนี้เป็นผู้อำนวยการและเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิชีววิถี เมื่อกี้บอกชื่อภาษาอังกฤษไบโอไทยอันนี้สำหรับสื่อกับฝรั่งนะจะได้รู้ว่ามูลนิธินี้ก็ทำในเรื่องของด้านชีวะนะฮะ เป็นผู้จัดการแผนงานสนับสนุนความมั่นคงทางอาหารของสสสนะฮะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสร้างเสริมสุขภาพเป็นกรรมการบริหารปฏิรูประบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอันนี้ก็ภายใต้คณะกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนแห่งชาติเป็นอาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยต่างๆนะฮะไม่น้อยกว่า สิบกว่าแห่งนะฮะสิบห้า สิบหกแห่งนะครับก็ปัจจุบันก็ครับก็อยู่มูลนิธิชีววิถีนะครับ ก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับในวงการการพัฒนาการเกษตรอะไรต่างๆมากมายแล้วก็เป็นวิทยากรในหลายที่เมื่อวานก็รู้สึกไปของสภาพัฒน์นะฮะทั้งน้าประโยงด้วยนะครับท่านพิชาติด้วยทั้งสามท่านเนี่ยไปเวทีเรื่องการที่จะพัฒนาในแผนสิบเอ็ดในสาขาทางด้านการเกษตรเกษตรพลังงานเกษตรอะไรทั้งสามท่านก็ไปไปมาเมื่อวานเนี่ยวันเมื่อวานวันก่อนสองวันเนี่ยนะครับ ครับก็สรุปว่าเราเราได้วิทยากรที่เชื่อว่าจะให้ข้อคิดให้อะไรกับพวกเรามากทีเดียวนะครับก่อนที่จะเริ่มผมขอใช้เวลาสักสองสามนาทีนะสรุปถึงสถานการณ์การเกษตรของภาคของไทยเพื่อเป็นการปูพื้นนิดหนึ่งนะครับ ขอจอลงนิดหนึ่ง ครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อเพราะว่ามันมีความเข้าใจผิดแล้วก็ผิดมาเมื่อสมัยก่อนฟองสบู่แตกนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของ จี ดี พี เกษตรเนี่ยนะครับ เห็นว่า จี ดี พี เกษตรเนี่ยดูแล้วมันนิดเดียวสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะฮะ เมื่อแผนแปดก็สิบเปอร์เซ็นต์นะพอมาแผนสิบแผนสิบนี่หมายถึงปีสองปีที่แล้วนะครับปีห้าหนึ่งห้าสองเนี่ยก็เหลืออยู่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนทำให้หลายคนบอกเฮ้ยมันนิดเดียวเองอ่ะงั้นเราก็ต้องไปทุ่มเททางภาคอื่นแต่ก็ตอนหลังเรารู้แล้วว่าภาคเกษตรมันเป็นพื้นฐานจริงๆมันเกี่ยวโยงกับอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดถึงแม้แล้วก็แรงงานของภาคเกษตรก็ต้อง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของเกษตรกรนะฮะเรา จะเห็นว่าประเด็นที่ผมอยากจะหยิบยกมาคือว่าเกษตรกรจำนวนมันเริ่มลดลงนะเมื่อก่อนเราบอกเรามี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้มีเหลือประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งนะครับที่น่าห่วงก็คืออายุเริ่มสูงขึ้นแล้ว แล้วก็ในเรื่องของหนี้สินก็หนี้ล้นพ้นตัวนะครับตอนนี้บอกมีหนี้ หกหมื่นแปดพัน กว่าบาท นะครัวเรือนยากจนก็มีเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหก ล้านกว่าครัวเรือนไอ้ตรงนี้มันคือสิ่งที่ทำยังไงจะไปแก้ไขโดยเฉพาะเวลาเราเราพูดถึงการจะพัฒนาอาชีพในเรื่องปัจจัยการผลิตนะฮะเรื่องที่ดินกับดินที่ดินคือพื้นที่ถือครองมีนิดเดียวนะครับที่ทำกินไม่ถึงยี่สิบไม่ถึงยี่สิบไร่เนี่ยมีถึงกว่าครึ่งหนึ่งเลยที่มีพื้นที่ทำกินนิดหน่อยนะครับเพราะถ้าทำแล้วรายได้น้อยมันก็จะเป็นหนี้เป็นสินต่อไปปริมาณน้ำที่กักเก็บก็มีไม่เพียงพอกับการที่จะใช้ในระดับโลกนะฮะเศรษฐกิจโลกก็เราได้ฟังไปแล้วจากหลายท่านนะครับว่าอเมริกาก็ดี ทาง อี ยู ก็ดีก็มีปัญหามันจะกระทบกับเราแค่ไหนภูมิอากาศโลกการเปลี่ยนแปลงวิกฤตอาหารมันทำให้เกิดวิกฤตการณ์อาหารโลกคือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราอาจจะต้องให้ความสำคัญในการอภิปรายกันเรื่องการค้าระหว่างประเทศนะก็ตีกฎตีกติกาอะไรต่างๆไม่ว่าจะกีดกันไม่กีดกันอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวอย่างไรคำถามที่ผมตั้งไว้เรียนท่านวิทยากรคือว่าตกลงเกษตรนี่มันจะเป็นครัวเกษตรของบ้านเราอ่ะคือภายในเราเองนะให้มีความมั่นคงในเรื่องอาหาร อาจจะรวมเรื่องพลังงานด้วยนะครับต่อไปนี้ ทีนี้จะไปเป็นครัวของโลกเราจะต้องปรับตัวของเรากันยังไงเพราะว่ามันจะเป็นรายได้เข้าประเทศนะแล้วรายได้เกษตรนี่มันเป็นรายได้เนื้อเนื้อครับผมคิดว่าเพื่อ ผมก็ได้เรียนท่านวิทยากรแล้วว่าในรอบแรกเนี่ยอาจจะขอเชิญจะขอเชิญท่านดร.พิชาติบางทีผมก็เรียกพี่พิชาตินะฮะจะช่วย ชี้ให้เห็นว่าในการพัฒนาการเกษตรมันเป็นยังไงและในที่ผ่านมาเป็นยังไงในภาพรวมแล้วเดี๋ยวทางน้าประยงทางคุณ วิทูลก็จะพูดว่าเอ๊ะในฐานะขององค์กรเอกชนเนี่ยนะฮะองค์กร ภาคเอกชนเนี่ยนะได้ เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มองว่าอย่างไรเรื่องการพัฒนาการเกษตรส่วนนักประยงนี่ก็แน่นอนนะตัวแทนในระดับของชุมชนก็จะชี้ให้เห็นว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงอนาคตจะเป็นยังไงครับขอเชิญพี่ชาติครับ
ครับ ขอขอบคุณทางคณะผู้จัดนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาร่วมอภิปราย นะครับก็ต้องขออภัยนิดนึงผมไม่ทราบจะตรงวัตถุประสงค์ของเวทีนี้หรือเปล่าเพราะว่าประสานกับดรอดิศักดิ์เนี่ยนิดเดียวช่วงนั้นก็ผมไม่อยู่นะครับทางอีเมลไม่รู้มันล่มไปไหนหาไม่เจอผมก็เดาจากที่คุยกันทางโทรศัพท์ว่าจะจะมีเรื่องคล้ายๆอย่างนี้นะครับก็ เลยตั้งชื่อแบบนี้คิดว่ามาดูแล้วก็น่าจะตรงอยู่นะครับซึ่งเวลาที่ให้แต่ละท่านเนี่ยทางผู้ดำเนินการอภิปรายบอกว่าให้เพียงยี่สิบนาทีผมก็เตรียมมาเยอะนะครับแต่ว่าผมคงจะไม่พูดทั้งหมดนะครับผมจะไปย่อๆแล้วบางส่วนดร.อดิศักดิ์พูดแล้วนะครับผมเองนะครับตอนนี้เกษียณไปแล้วนะครับสี่ห้าสี่ปีกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ทันสมัยก็ใช้ความจำเอาตัวเลขเก่าว่านะครับผมสรุปว่างี้ครับความจริงวันนี้เนี่ย truth อะไรนะ truth today ครับก็ประเทศชาติโด่งดังไปทั่วโลกนี้ดังเพราะเกษตรเลยนะผู้บริโภคมั่นใจเกษตรกรไทยยังยากจน อันนี้ถูกป่ะครับผู้คนไม่น้อยร่ำรวยด้วยภาคเกษตรมีทั้งเกษตรผู้ประกอบการแล้วก็บางทีเจ้าหน้าที่รัฐบางคนนะครับแต่ผมไม่รวยนะครับ สำหรับประเทศโด่งดังเนี่ยโด่งดังก็คือว่าถ้าส่งออกสินค้าเกษตรเป็นอันดับสิบสี่ของโลก สิบสาม สิบสี่ ขึ้นอยู่กับปีที่ที่เราพูดกันแต่ถ้าเราบอกว่าให้ อี ยู เป็นประเทศเดียวเลยนะเราที่เจ็ดที่แปดนะครับอันนี้อยู่ที่บางทีเขาบอกว่าไทยเป็นที่แปดเพราะเอายี่สิบเจ็ดประเทศเป็นประเทศเดียวเราก็เลยชนะแต่ที่สำคัญคือเราชนะประเทศใหญ่ๆหลายประเทศนะครับแล้วก็หลายอันเนี่ยเราเป็นที่หนึ่งหรือว่าหนึ่งในห้านะครับแล้วก็ถ้าเป็น ที่เราส่งไปขายเนี่ยนะครับคนรู้จักไปทั้งโลกเนี่ยอย่างน้อยหกสิบประเทศเนี่ยนะซื้อเราพันกว่าล้านบาท ถ้าเป็นแค่ห้าร้อยล้านบาทนี่ มีร้อยกว่าประเทศนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราเรามีลูกค้านี่ก็เป็นที่รู้จักนะครับอันนี้คือ ของ เอฟ โอ ที่อาจจะกล่าวไปนิดนึง ผมได้ให้ไฟล์ไว้กับหรือว่า กระดาษนะครับสำเนาไว้ให้กับที่คณะผู้จัดแล้วนะครับถ้าสนใจก็คงผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับดูดไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าผิดชอบก็รับเอาเองก็แล้วกันนะฮะสำหรับเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราชนะชนะอินโดนีเซียที่เป็นประเทศใหญ่ชนะเม็กซิโกนะครับชนะอินเดียนะครับแต่ว่าสัดส่วนเราก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกันหลายประเทศนะครับทางที่ชนะเราก็ส่วนใหญ่ก็เป็น ทางยุโรปนะครับอเมริกาที่ที่เราเป็นที่หนึ่งนะครับมี ยกตัวอย่างนะครับข้าวเนี่ยนะครับเราผิดเป็นที่หกแต่เรามีอันดับส่งออกอันดับหนึ่งยางพารามันสำปะหลังสับปะรดแปรรูปโดยเฉพาะกระป๋องน้ำตาลนะครับ กุ้งไก่ไก่ล่าสุดได้ข่าวว่าเป็นที่สามนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วสำหรับตลาดที่บอกว่ามีกี่ประเทศเราก็ส่งออกไปเยอะแยะมีรายประเทศอันดับหนึ่งก็มันอาจจะแย่งกันบ้างนะครับระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นเนี่ยถ้าคิดเป็นรายประเทศเนี่ยนะครับปีห้าหนึ่งเนี่ยญี่ปุ่นแซงอเมริกาแต่ถ้าไปดูปีถ้าดูปี ปีสี่เก้าปีห้าศูนย์เนี่ยอเมริกานำเข้าของเราแต่ว่าเจริญเติบโตก็ไม่มากนะเพราะเป็นตลาดเก่านะครับมีตลาดใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจอย่างเช่นเวียดนามก็ค้าค้ากับเราเยอะแล้วครับ growth rate ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะครับ สำหรับเป็นภูมิภาคนะครับอาเซียนก็เป็นที่หนึ่งที่เราค้าขายกันก็คือเพื่อนบ้านนะครับผมไปเร็วๆดีกว่านะครับอันนี้คงเห็นได้ชัดว่า นะครับเอเชียเนี่ยถ้าเอเชียโดยรวมเนี่ยเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อาเซียนก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทั้งหมดทีนี้ยากจนก็คือทำอย่างเดียวนี้ไม่พอกับ รายจ่ายในครอบครัวแน่นอนนะครับ นะครับอันนี้ก็ นะครับมันไม่ได้มีคาราวานมีอะไรเกิดขึ้นตามมานะครับ ตัวเลขก็ดร.อดิศักดิ์พูดไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่า มีหนี้สินเท่าไหร่ยังไงนะครับเรื่องรายละเอียดผมอยากให้ท่านไปดูเองเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้อภิปรายในส่วนที่ผมอยากจะพูดนะครับคือถ้าเอาสุทธิการเกษตรอย่างเดียวมาบวกลบคูณหารมาแล้วสมมุติว่าเรามีครอบครัวอยู่สี่คนเนี่ยไม่พ้นเส้นความยากจนซึ่งความยากจนมีเส้นต่ำมากพันกว่าบาทต่อเดือนต่อคนเพราะฉะนั้นถ้าลองคิดดูมันจะลำบากสาหัสแค่ไหนเพราะฉะนั้น เขาต้องไปหารายได้นอกนอกครัวเรือนนะครับอาจจะเป็นนอกภาคเกษตรเนี่ยนะครับคิดแล้วก็เกือบพอๆกันนะครับอาจจะหกสิบ สี่สิบแล้วแต่ปีนะครับแต่ครึ่งต่อครึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีรายได้มาเสริมนะครับทีนี้ทำไมจึงยากจนนะครับ ที่ดินน้อยดอกเบี้ยแพงค่าแรงต่ำแห้งแล้งมากความเสี่ยงสูง ยี่สิบสองไร่ต่อครอบครัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าห้าสิบไร่นะครับอันนี้ก็จะมีหน้าที่ถือครองให้ท่านดูนะครับว่าช่วงไหนอยู่เท่าไหร่ก็อย่างที่บอกแท่งสูง นะครับถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่สามสิบไร่ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผลตอบแทนต่อไร่ต่ำนะครับอันนี้ก็ถ้าพูดถึงต่อค่าแรงก็เหมือนกับ productivity นะเราคิดแล้วก็คือเล็กน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ผมมีการศึกษาของสำนักงานเศรษฐกิจเกษตรเนี่ยนะครับก็มี แบบเป็นกลุ่มตามอาชีพตามอะไร รู้สึกข้าวจะ เกษตรผสมผสานถ้าคิดเป็นตัวเงินนะฮะอันนี้ก็อาจจะดูดูน้อยกว่าอย่างอื่นแล้วลองไปก็เป็นข้าว ก็คือไม้ผลกับไม้ดอกนะครับก็จะไปเร็วๆนะครับและทีนี้ลองมาดูว่าทำนาอย่างเดียวพอกินไหมนะครับแยกเป็นข้าวนาปีข้าวนาปังนะครับข้าวเหนียวเนี่ยนะครับถ้าจะให้พอกินไม่ใช่พอกินคือ พอพ้นความยากจนเนี่ยนะครับถ้าดูเป็นปีๆแล้วก็ ต้องปลูกกันกันเยอะทีเดียวนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะไอ้ตารางคนละเวอร์ชัน เราอยู่ในอยู่ในกระดาษดีกว่านะบางทีใส่เข้าไปคนละเวอร์ชันเรา shift คอลัมน์มานะครับ